ห้าปีที่ผ่านมา
ที่ที่ที่สู้มากับพี่เมฆอะค่ะ
ที่สู้มาด้วยกันก็ พี่ๆน้องๆลูกสะใภ้สู้มาด้วยกันตลอด
อืม ในในวันที่ทราบข่าวพี่เมฆแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็คุณแม่เพิ่งกลับไปจากบ้านนะ กลับกลับบ้านอยู่กับพี่เมฆเขา อยู่กับลูกเขา มาสิบวันแล้วเพิ่งกลับไป พอรู้ก็ บอกไม่ถูกเหมือนกัน
คุณแม่ก็จะบินไปบินกลับไปกลับไปกลับอย่างนี้ตั้งแต่ห้าปีมาแล้วใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ หลังๆก็มาทุกเดือนเลยลูก
อืม
ครั้งสุดท้ายวันที่เท่าไหร่จีวันที่สิบสี่เนาะจีเนาะเขาร้องเพลงให้แม่ฟังด้วยวันที่สิบสี่จ้ะ ร้องเพลงอะไรอ่ะจี
มาแล้วแก้วตา
เออมาเร็วแก้วตา
ไม่ได้ฟังพี่เมฆร้องเพลงมานานหรือยัง
เขาร้อง นานแล้วลูก วันนั้นเขาก็ไม่สบายมากนะแต่ว่า มาจะกลับบ้านแล้วพอดีก็ร้องเพลงให้ให้แม่ฟัง
เสียงลูกชายยังเพราะเหมือนเดิมไหมคะ
จ้า
เสียงลูกชายยังเพราะเหมือนเดิมไหม
เสียงลูกชายยังเพราะเหมือนเดิมไหม
จ้ายังเหมือนเดิมลูก ไม่รู้วันนั้นธรรมดาก็พูด ลิ้นเต็มปากนะแต่วันนั้นร้องเพลงเสียงเสียงชัดเลย
อืม ชัด อืม
เหมือนก็ร้องเพลงครั้งสุดท้าย
วัน วันนั้นแม่วันวันที่สี่คือวันสุดท้ายที่คุณแม่ได้เจอพี่เมฆ
แม่มาอยู่สิบวันแล้วลูก
สิบสี่คือวันบินกลับค่ะกำลังจะบินกลับ
แม่กลับกระบี่
อืม แล้ววันนั้นได้คุยอะไรกันบ้าง
ก็คุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย
ให้กำลังใจพี่เมฆยังไงอะคะ
ใช่ให้กำลังใจกันทุกครั้งบอกว่าสู้ๆ ก็บอกว่าเขาจะสู้ เขาก็ท้อนะลูกแต่เขาบอกว่าเขาจะสู้เขาจะหายให้ได้ เผื่อลูกเผื่อแม่เผื่อเมีย
สิ่งสิ่งที่ทำให้พี่เมฆมีกำลังใจที่สุดคืออะไรคะพี่เมฆเคยบอกไหม
ก็มีมีลูกๆแล้วก็พี่ๆน้องๆแล้วก็ เมียนั่นแหละให้กำลังใจก็ตลอด เขาสู้
คุณแม่เองก็เป็นหนึ่งกำลังใจของเขา
จ้า
ตลอดเวลาที่แบบบอกว่าให้เขาสู้อะไรอย่างเงี้ยในใจคุณแม่ยังไง
ใช่ เขาบอกว่าเราจะสู้ไปด้วยกัน
คุณแม่เคยท้อบ้างไหมคะแบบ พี่เมฆเขาก็มีทรงทรงทรุดๆอะไรเงี้ยในตัวเราอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนหนึ่งให้กำลังใจเขาแล้วเราอะมีวิธีการให้กำลังใจตัวเองยังไงในการที่จะบอกเขาว่าสู้ต่อไปนะเราเป็นพลังบวกให้กับเขาในการต่อสู้ห้าปี
ก็แม่ก็ ท้อไม่รู้จะท้อยังไง
ก็ยอมรับว่าท้อ
แต่ก็ต้องสู้ ต้องให้กำลังใจ
คือ ฮึบยังมายังไงคะแม่ ฮึบตัวเองขึ้นมายังไงวันที่เขา
จ้ะ นี่ตอนนี้ ก็ยัง ยังอยากจะให้เขาสู้นะแต่เขา ไม่สู้แล้ว
แล้วอย่าง ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้โทรไปบอก ตอนตอนกลางคืนนะเจ๊นะ ว่าจะส่งเขาไปจุฬาบอกว่าเอาเลยจะส่งก็ส่ง แต่นึกในใจว่าบอกลูกสะใภ้ว่าเขาจะไหวแล้วเจ๊ บอกลูกสะใภ้ว่าเขายังไหวอยู่ พอตอนมากลับวันที่สิบสี่ ดูเขาจะไม่มีแรงเลยจะไม่ไหวแล้วนะ
ในวันที่เราทราบว่าพี่เอกโทรมาบอกว่าพี่เมฆอาการแย่แล้วอะค่ะแม่ วันวันที่คุณแม่รู้เลยแล้วแต่คุณแม่แข็งแล้วเนาะคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างคะแบบใจเราแบบคิดไหมว่ามันจะแย่ขนาดนี้
อืม หมด หมดไปเลยลูก ใจหมดไปเลย
หมดเลย
หมดเลย
เมื่อวานตอนที่คุณแม่ทราบข่าวคุณแม่ทำอะไรบ้าง ที่พี่เอกโทรมา
ตอนเขาส่ง ตอนเขาโทรไปนั่นแหละลูก โทรไปตอนนั้น ยังไม่ได้หลับนะเพราะว่านอนไม่ค่อยหลับ เป็นห่วงเขา ก็ พอเขาโทรเสร็จก็ ลูกสาวอีกคนหนึ่งก็โทรหารถตู้ ตามที่จริงจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วลูกจะบินมาตอนเย็นวันนี้ อืม พอก็โทรก็หารถมาเลย
ทิ้งตั๋ว
หนูหนูทราบมาว่าขอโทษนะคะคุณทราบมาว่าคุณแม่เนี่ยมีมีเซนส์ความรู้สึกเหมือนพี่เมฆจะไปแล้วอะไรเงี้ยจริงไหมคะ
มีค่ะ
อันนี้มันมันเกิดจากวันไหนอะคะคุณแม่เล่าให้หนูฟังนิดนึงได้ไหม
รู้ตั้งแต่ตอน ตอนบ่ายๆตอนก่อนโทรมาหาลูกสะใภ้
บ่ายเมื่อวาน
บ่ายเมื่อวาน ก่อนเขาจะไป
มันมันมีเซนส์ประมาณไหนอะคะแม่ทำไมเรา
โทรโทรบอกโทรบอกลูกสะใภ้ว่าเขาจะส่งไป โรงพยาบาลที่จุฬาแล้วแม่ก็บอกว่าจะไหวเหรอลูก เพราะแม่รู้แล้วว่าเขาไม่ไหวแล้ว
เรารู้สึกแบบนั้นแล้ว
จ้ะ แม่รู้ว่าไม่ไหวแล้ว
อย่างเมื่อคืนที่คุณแม่บอกว่า มันมันเริ่มค่อนข้างดึกมากแล้วแต่นอนไม่หลับตอนนั้นคือกังวลเรื่องอะไร
ก็คิดถึงเขาว่าแหละ ว่าจะไปแล้วดับเตรียมของเรียบร้อยมาแล้ว ก็ตอนเย็นวันนี้จะบินขึ้นมา
อาการแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนไหม อาการที่แบบ
ไม่เคย
แบบจะเป็นลักษณะ
ไม่เคยหรอก
ไม่เคย
มีแค่เมื่อคืนที่เรารู้สึก
ใช่
คุณแม่หลังจากที่เมฆเสียคุณแม่ได้บอกอะไรพี่เมย์ไหมคะไปกระซิบข้างหูหรือแบบบอกอะไรเขาไหมคะ มาได้บอกอะไรเขา
บอกว่าให้เขาหลับให้สบายนะลูกจะไม่เจ็บไม่อะไรแล้ว ให้เขาหลับให้สบายไปเลย
ตอนนี้สภาพจิตใจม้าเป็นไงบ้าง
ก็ แย่แย่มากๆเลย
ให้กำลังใจ เพราะถือว่าเป็นสองคนที่พี่เมฆรักและห่วงมากที่สุด พูดอะไรกับ
ลูกสะใภ้เหรอลูกลูกสะใภ้เหมือนลูกเองนั่นแหละลูก รักเขามาก เขาทำทุกอย่างเขาทำให้ทุกอย่างเลย เหมือนเหมือนเหมือนลูกที่เกิดมาเองเลย เขาทำให้แฟนทำให้ เขาทำให้ทุกอย่าง ไม่ให้นอนสกปรก ซักผ้าซักอะไร สะอาดหมดทำให้ อยู่กับเขาตลอดเวลา หาไม่ได้แล้ว
เรียกว่าภูมิใจ
หาไม่ได้แล้วลูกสะใภ้
เรียกว่าภูมิใจกับลูกสะใภ้คนนี้มากๆแล้วอย่างเงี้ยพอไม่มีพี่เมฆแล้วคุณแม่ยังจะบินมาหายังจะอยู่
อืม มาจ้ะมา
ก็ยืนยันว่ายังจะมาอยู่กับหลานมาอะไรเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเหมือนเดิมลูก
แล้วก็ยังจะห่วงกันเหมือนเดิม
เหมือนเดิมลูก
วันนี้ตอนที่ได้เจอกัน พูดอะไร
ก็ให้กำลังใจกันนะคะ เพราะว่า พี่เมฆเขาห่วง เขาห่วงแม่ อืม แต่เขาก็รู้ว่า คือเราคุยกันเสมอว่าแบบครอบครัว พี่เมฆก็เหมือนครอบครัวเอ๋ ครอบครัวเอ๋ก็เหมือนครอบครัวพี่เมฆ นั้นเราไม่เคยแยกว่าเป็นครอบครัวใคร เราพูดเสมอว่าเนี่ยคือครอบครัวเรา นั้นเขา เขาก็คงไม่ห่วงแล้วค่ะ ตอนเนี้ย อืม
หนูหนูถามนิดนึงนะคะ เคยมีจังหวะในการที่แบบ เตรียมใจ ลักษณะแบบนี้บ้างไหมคะทั้งคุณแม่ทั้งพี่เคยแบบมีอารมณ์แบบต้องเตรียมใจก่อนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่อะ พี่ไม่เคยคิดว่าเขาจะไปเลยด้วยซ้ำ แม้กระทั่งเมื่อคืนพี่ก็ยังคิดว่าเขาจะต้องสู้ แต่คือ หมอปั๊มชั่วโมงหนึ่งแล้วไง แล้ว พี่ไม่ถอดก็ต้องถอด เพราะว่ามันไม่ขึ้นแล้วอะ หัวใจไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ย อืม
แล้วสำหรับคุณแม่อะคะคุณแม่เคยเตรียมใจไว้บ้างไหมว่าแบบลูก
เตรียมไว้แล้วลูก เตรียม
เตรียมเตรียมใจไว้ตั้งแต่
เพราะว่าเห็นแล้วว่าอาการเขา
ใช่
ก็คือครั้งสุดท้ายที่เราเจอเขาเราก็เตรียมใจไว้เลยว่าเขาอาจจะ
หนัก
ไม่อยู่กับเรา
บอกลูกสาวคนโตว่าพี่ก็ไม่ไหวแล้วนะ อืมบอกเขาเลย บอกให้ทำใจ
สุดท้ายค่ะคุณแม่อยากบอกอะไรกับพี่เมฆไหมคะก่อน ในวันนี้ถ้าได้มีโอกาสบอกเป็นครั้งสุดท้าย
ก็อยากบอกเขาว่า ให้เขาหลับให้สบาย ไม่ต้องเป็นห่วงลูกไม่ต้องเป็นห่วงเมีย ครอบครัวช่วยช่วยกันได้
สุดท้ายอะไร
แล้วอยากบอกอะไรพี่เมฆ
ลูกสะใภ้เหรอก็รักเขามากแล้วก็เป็นห่วง เขาเก่ง เขาเก่งและเขารับผิดชอบทุกอย่าง ไม่ว่าฝั่ง ไม่ว่าฝั่งแม่ของเขาหรือว่าที่บ้าน เขารับผิดชอบหมด มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน จ้ะยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่
โอเคค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ร้องแล้วนะ
อืม
สู้ๆนะ จ้ะ สู้ๆนะจ้ะเอออย่าท้อ